ค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในป่าต่างแดน ต้อหลาพาเพลินสวีเดน และมาดามบ้านนา
จะอัปเดต บรรยากาศขายเห็ด มีโรงงานมารับซื้อถึงที่บ้านนะคะ
ป้าแม่แม่จะได้เห็น สวยมากๆทุกคน สวยสุด
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้
จุดที่เราเก็บคราวที่แล้วนะคะ นี่
เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน
หนึ่งจุดนะคะ จุดที่สองนะ
เห็ดมันปู
เดี๋ยวเรามาเก็บโอ
ยาหมอด้คุยอยู่
ยทุกคน โอ้ย สวยมาก
สีสันสวยงาม
จุดที่สามจุดนี้พร้อมกับกินกาแฟไปด้วยนะทุกคน
เดินไกล
ตรงนี้เป็นเห็ดที่เกิดอยู่ตรงหน้าผาเลย
ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร
เรากำลังเก็บเห็ดท่าเลียงผานะคะ
เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา
ดูเอาดูเอา ดูเอาดูเอา
แห่งพื้นป่าสวีเดน
โอ้ไปถึงข้างล่างเลยทุกคน ป๊าด
เป็นดังแดนสายลมเย็น
จุดนี้สองกิโลเลยเด้อ
ร่าเริงชัดเจน
ดู
ดังทานตะวัน
โอ้โห
เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน
ลงมาเก็บข้างล่างก่อน แล้วก็ต้องเดินลงไปข้างล่างอีกนะคะ เดี๋ยวนะ
มา
แล้วก็เหลืองโอ้ยทุกคนนั่นหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่ม
ดามบ้านนา
นี่นะ
แห่งพื้นป่า
นี่ค่ะ
สวีเดน
ป้าป้าแม่แม่ตามมาตามมา
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน